ผู้ช่วยผบตรสรุปผลการปฏิบัติงานของทุกหน่วยในการจัดการการเลือกตั้งอบต.ทั่วประเทศระบุในภาพรวมไม่มีเหตุรุนแรงโดยตั้งแต่หนึ่งตุลาคมจนถึงวันนี้ได้รับแจ้งเจ็ดสิบสองเหตุการณ์ส่วนที่เป็นคดีพบมีการซื้อเสียงเจ็ดคดีทำลายป้ายหาเสียงสิบแปดคดีฉีกบัตรยี่สิบเจ็ดคดีผู้สมัครทำร้ายเจ้าหน้าที่ในหน่วยเลือกตั้งสองคดีและพยายามฆ่าสี่คดีทั้งนี้ยังคงวางกำลังดูแลความปลอดภัยหลังการเลือกตั้งไปอีก สองถึงสาม วัน กลุ่มเฟมินิสต์ปลดแอกจัดกิจกรรมบริเวณแยกราชประสงค์เพื่อเรียกร้องสิทธิความเท่าเทียมทางเพศและการสมรสที่เท่าเทียมกันมีการเปิดพื้นที่ให้ประชาชนลงชื่อขอแก้ไขกฎหมายการแต่งงานของบุคคลพร้อมปราศัยเน้นเนื้อหาความหลากหลายทางเพศ สิบเก้านาฬิกาฝนตกหนักต่อเนื่องหกชั่วโมงทำให้ถนนเส้นหลักเข้าตัวเมืองสงขลาตั้งแต่ถนนกาญจนวานิชตำบลน้ำน้อยไปถึงแยกน้ำกระจายอำเภอเมืองน้ำท่วมขังเต็มทุกช่องจราจรรถเล็กไม่สามารถสัญจรได้ เจ้าอาวาสวัดศรีโลหะราชบำรุงจังหวัดกาญจนบุรีและชาวบ้านในตำบลท่าม่วงสำรวจความเสียหายหลังกลุ่มหัวขโมยแอบลักลอบเข้ามาทุบเจดีย์เก็บอัฐิในป่าช้าของวัดเพื่อขโมยโกศทองเหลืองไปขายโดยเทเถ้ากระดูกทิ้งไว้ที่พื้นมีครอบครัวผู้เสียหายมากกว่า สี่สิบ ครอบครัว